สวัสดีครับ ถึงเวลานวดแล้วครับพี่น้อง คือเก่าครับ ไปแล้วครับ กะ คือเก่าครับพี่น้อง กะเวลาประมาณนี้ ก็ต้องได้นวดครับ กะบ่าวแตนกะโอ้ยขอบคุณมากๆเลยเด้อครับพี่น้องสำหรับยอด คอมเมนต์ยอดติดตาม ทุกกำลังใจครับพี่น้อง ก่อนนอนกะสิมีคุณหมอครับ มานวด ถ้าบ่นวดก็คือบ่แล้วครับพี่น้องต้องได้นวดครับ นี่ครับพี่น้องโอ้ ดูคุณหมอครับ เตรียมกันไว้แล้วครับพี่น้องก่อนสิถ่ายคลิปก็คุยกันหลายรอบแล้วครับว่าให้เว้าสักหน่อยนึงค่อยนวด ครับ ไปเบิ่งคุณหมอดีกว่าครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้อง ฮอดยามนวดก็นวดครับพี่น้องเอ้ย บ่มีมื้อใดที่บ่ได้นวดแล้วครับก็ต้องนวดซุมื้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็ คือเก่าครับ วันเสาร์ นี่ คุณหมอก็มีหน้าที่นวดคือเก่าเด้อพี่น้อง เบิ่งตีนคุณหมอแหน่ครับโอ้ย เอาบึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึดบึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึดบึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึด นี่ครับ ต้องนวดซุมื้อครับพี่น้อง นี่ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเห็นบ่าวแตนเอาแมวลงซุมื้อก็ได้ บ่าวแตนก็สิบันทึกคุณหมอให้เบิ่งซุมื้อเนี่ยนะครับวิธีการนวดของคุณหมอ นี่ครับ นี่ เบิ่งคุณหมอนี่โอ้ยหาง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 ใครวะเนี่ยหางใครวะเนี่ย <laughs> นี่ครับมื้อนี้นวดหลังแม่ นี่ นวดครับนวดคือเก่าพี่น้อง นี่ โอ้ยสบายแท้เนาะคุณแม่เนาะ ฮะ เนี่ยคุณแม่ก็รับคักรับแหน่โอ้ยเฮ็ดหน้าฟินว่ะ <laughs> นี่ครับพี่น้อง ไหนบอกอาการเวลานวดฮะ มันมีอาการอย่างไรยุบยิบยุบยิบนี่ยังไงฮะตั้น
อืม <laughs> สบาย
สบาย นี่ครับพี่น้อง บ่าวแตนครับแม่ตั้นก็มีหมอนวดประจำตัวอยู่เด้อนี่ เห็นหน้าฟินมันเห็นจังซี่เนาะหน้าฟินนี่เนาะ นี่ครับ ทางคุณหมอก็นวด หมุนซ้ายหมุนขวาหมุนขึ้นหมุนลงเอามีการหมุนอีกโอ้โห นี่ครับ นี่มึงแมวนวดใครบ่เคยเห็นแมวนวดนี่ นวดคือเก่า นวดซุมือ ขนาดนวดสำนี่กะ โอ้ยเบิ่งสีหน้าแล้วครับจริงจังมากเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวบาแตนสิซูมให้เบิ่งครับนี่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  นี่ครับเบิ่งหน้าตาแล้วนี่ จริงจังเลยพี่น้อง นี่ นะเบิ่งนี่ก็ บึดจ้ำบึดจ้ำบึดจ้ำบึดพุ่นน่ะพี่น้อง นี่ เริ่มหมุนอีกแล้วครับหมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว <laughs> หมุนอีกแล้วใกล้สิหมุนอีกแล้วนะ ขยันนวดครับพี่น้อง บางคนมื้อนี้ก็มีโอ้ยมีคน คอมเมนต์นะครับว่า เอ๊ะคุณหมอนี่นวดให้เฉพาะคนอื่นนวดให้อยู่บ่ บ่าวแตนก็สาวตั้นก็ยังบ่เคยให้ไผมานวดให้นะครับแต่ว่า คุณหมอนี่ก็สินวดให้แต่แม่กับบ่าวแตนสองคนนี่แหละครับ นี่ ขยันครับขยันซุมื้อ บอกคือเก่าครับว่าคุณหมอนี่ก็มีอายุตอนนี้ก็5 ขวบกว่าแล้ว คุณหมอก็เป็น เพศเมียเด้อครับพี่น้องชื่อว่าฟูฟู่ ความสามารถของคุณหมอก็คือนวดซุมื้อครับ <laughs> นวด นี่ครับ คุณหมอมักนวดครับพี่น้อง นี่ เบิ่งหน้าตาใกล้ๆดีกว่าครับพี่น้อง อันนี้ดูใกล้ๆหน่อยลูกโอ้จริงจังมากเลยนะเนี่ยคนนี้ฮะ โอ้โห จริงจังมากเลยนะเนี่ยคนนี้ฮะ นี่ครับ จริงจังมากเลยนี่เบิ่งตีนเล่านี่ นี่ฟังเสียงด้วยครับพี่น้อง ขยันจริงๆเลยคนนี้เนี่ย ทั้งแม่กับสบายขนาดครับพี่น้อง นอน เพราะมีหมอนวดประจำตัวอยู่แล้ว โอ้คือมันแท้เนาะลูก การนวดของคุณหมอก็สิมีปลาทูครับ ปลาทู วันละ2ตัวเช้ากับเย็น กับคุณหมอก็สิมีอาหารเม็ดประจำตัวของคุณหมอนำครับบ่ได้ให้กินปลาทูอย่างเดียวเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ ให้คุณหมอกินอาหารเม็ดทั้ง อาหารแมวเลียน้ำแน่หมุนนี่ครับเริ่มหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วครับ นี่ เมื่อ ถ้าย้อนไปประมาณ4 ปีกว่าๆนี่ก็คุณหมอบ่เคยนวดเด้อครับพี่น้อง เพิ่งสิมานวดตอนที่ น้องลายจากไปนี่นะครับนี่ น้องลายนี่เป็นตัวผู้ครับแล้วก็เป็น พี่น้องของคุณหมอนี่แหละครับ เมื่อก่อนก็เลี้ยงไว้อยู่4ตัวครับพี่น้องมีเจ้าน้องลายเจ้าฟูเจ้าอ้วนเจ้าเกาลัดครับ โอ้ยบ่อยู่หมดแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เหลือคุณหมออยู่ผู้เดียวนี่แหละครับ จากนั้นก็คุณหมอก็เริ่มนวดมาเลยครับพี่น้อง ตอนแรกก็แม่บ่นเสียงดัง บ่นเสียงดังแล้วก็ พอได้ยินเสียงแม่บ่นแล้วก็ลุกนวดเลยครับจากนั้นก็นวดเป็นต้นมาเลยครับพี่น้องฮอดซุมื้อนี้เลย ได้ยินเสียงแม่บ่นบ่ได้ครับ คุณหมอนี่ถ้าได้ยินเสียงแม่บ่นก็สิลุกนวดเลยนะครับ บางทีก็นวดเป็น10นาทีเลยครับ10กว่านาทีกับ20นาทีนะครับพี่น้อง แต่บ่าวแตนกับสาวตั้นก็บ่อยากให้น้องนวดเหิงหลายก็คุณหมอ <laughs> ย้านเลาเมื่อย <laughs> ฮะ เนี่ยพอนวดเสร็จก็คุณหมอก็สิอยู่กับเก้าอี้ตัวนี้เก้าอี้ตัวโปรดครับ แย่งกันอยู่กับบ่าวแตนแต่ละมื้อนี่แหละครับ ถ้าแม่มาก็ สิให้บ่าวแตนเด้ว่าเป็นหยังคือบ่ให้คุณหมอนั่งบ่ให้นอนบ่ให้คุณหมอนอนคุณหมอนั่ง นี่ บ่าวแตนก็ต้องนั่งอยู่พื้นนี่นั่งอยู่หม้องนี้คุณหมอก็นอนอยู่ในหั้น นี่ โอ้ยจริงจังแท้น้อลูกเนาะ นี่แหละครับพี่น้องโอ้ยมันนานเกินไปแล้วครับสงสารคุณหมอ <laughs> อย่าลืมเด้อครับพี่น้องบ่าวแตนก็กราบ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับยอดกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะยอดคอมเมนต์ทุกสิ่งทุกอย่างเลยเด้อครับพี่น้อง ที่มีให้กันเสมอมาครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก่อนนอนบ่าวแตนก็สิมีนี่ล่ะให้คุณหมอให้พี่น้องได้เบิ่งคุณหมอได้ครับความสามารถของคุณหมอนะครับ คือการนวดนะครับนวดซุมื้อนวด ให้พ่อให้แม่เนี่ยครับ เบิ่งหน้าตาคุณหมอเด้อครับจริงจังเดี๋ยวให้เบิ่งซูมใกล้ๆหน่อยแป๊บนึงครับ โอ้ยเนี่ยนะครับสายตานะมุ่งมั่นมากเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ เนี่ย <laughs> โอ้ย เห็นว่าน้ำลายพี่น้องเห็นน้ำลายอยู่บ่ครับ นี่น้ำลายเริ่มมาแล้ว นี่น้ำลายครับน้ำลาย น้ำลายคุณหมอครับพี่น้อง นี่ อ่ะไปแล้วเด้อพี่น้อง อ่ะพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วเมื่อยแล้วครับนี่เริ่มเมื่อยก็จะเป็นแท็กซี่ครับพี่น้อง อ่ะพอแล้วลูกไปกลับไปนอนไปลูกไป พอแล้ว <laughs> เมื่อยแล้วพี่น้อง กำลังคิดอยู่จะเอาจากไหนต่อ <laughs> มันเป็นจังซั่นน่ะ ฮัลโหล คุณหมอ เอายังไงต่อดีเอายังไงต่อเดี๋ยวขอคิดก่อน พอแล้วลูกนะพอแล้วพอแล้วนะพอแล้วคุณหมอพอแล้วลูก ไปกลับไปนอนไปลูกไป ไหนที่คุณหมออยู่ไหน ที่ฟูฟูอยู่ไหนลูก ฮะ ไป ไปกลับที่คุณหมอไปลูกไป ไปลูกไปไป บอกกลับคือพี่น้องนอนคานี่เลยครับ เอาล่ะครับพี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมเด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวแตนกับคุณหมอนำแหน่ครับ ทุกยอดคอมเมนต์ทุกยอดติดตาม โอ้ย หลายขนาดเลยครับพี่น้องขอบคุณเด้อครับ มื้อนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับมื้ออื่นพ้อกันใหม่ครับวันอาทิตย์ครับพี่น้อง ขอบคุณครับ